สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับ อยู่กับโค้ชดำอีกเช่นเคยครับ ใครที่เห็นคลิปทางโค้ชดำตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้กับโค้ชดำด้วยและกันนะครับสำหรับหนึ่งตัวในค่ำคืนนี้ที่โค้ชดำจะหยิบยกมาฝากนะครับไปดูในศึกกัลโช่เซเรียอาหนึ่งตัวคืนนี้น่าสนใจเป็นบอลที่มีผลนะครับจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับด้านของอินเตอร์มิลานครับคืนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของเวโรนา กระแสคู่นี้ให้ดูดีกว่าในเกมหน้าบ้านของอินเตอร์อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ 2 ประตูคืนนี้ ถ้าพูดถึงเกมของอินเตอร์เองนะครับในเกมเจ้าบ้านวันนี้มีทั้งลุ้นบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ในลุ้นบอลถ้วยลีกของกัลโช่ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับ 2 ของตารางนะครับห่างจากอันดับ 1 แค่ 3 แต้มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคืนนี้ชนะก็เท่ากันนะครับก็จะขึ้นไปแทนอันดับ 1 ว่าประตูได้เสียที่อินเตอร์มิลานดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้อินเตอร์นะครับโจทย์เขาอยู่ที่ 2 ประตูในเกมหน้าบ้านนะครับเกมหน้าก็ต้องไปเจอกับบาร์เซโลนาและก็ยังไปในบ้านอีก เพราะฉะนั้นนะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าอินเตอร์นะครับเล่นหน้าบ้านคืนนี้การ rotation นักเตะไม่มีแน่นอนครับใส่หนักใส่เต็มลุ้นทั้งบอลถ้วยและก็บอลลีกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อินเตอร์มิลานจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับสำหรับหนึ่งตัวในนี้มองหน้าบ้านของอินเตอร์มิลานครับอย่าลืมครับเห็นคลิปแนวทางตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ส่วนใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ตามกันเข้ามาได้รับรองความสดชื่นการันตีความมั่นคงแน่นอนสำหรับใครที่สนใจแค่ปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ตามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวโค้ชดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ